เปิดคำพยากรณ์ดวงชะตา 12 ราศี ปี 2568 ซึ่งในปีที่จะถึงนี้เป็นปีที่ทั้งดาวราหูและดาวเสาร์มีการย้ายราศีครั้งใหญ่ จะส่งผลต่อดวงชะตาของคุณอย่างไรในปี 2568 เปิดดวงแบบเจาะลึกทั้งเรื่องการงาน การเงิน ความรัก พร้อมเคล็ดลับในการทำบุญ วิธีเสริมดวงของแต่ละราศี สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การทำนายโชคชะตาวาสนาของชาวราศีสิงห์ ถ้าทุกท่านที่ผ่านมาได้รับฟัง และอยู่ในคลื่นแห่งบุญนี้ และอยากให้คำทำนายดีๆได้เกิดขึ้นในชีวิต ขอให้ทุกท่านพิมพ์สิ่งที่ต้องการเปิดดวงมาในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ค่ะ สำหรับปี 2568 เป็นปีที่ดวงดาวย้ายกันแบบจัดเต็ม ครึ่งปีแรกมีทั้งดาวราหู ดาวเสาร์ ดาวพฤหัส มีการเปลี่ยนราศีจำนวนมาก ซึ่งจะส่งผลค่อนข้างเยอะต่อดวง 12 ราศีเลยทีเดียว ราศีสิงห์ ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายน ชาวราศีสิงห์ช่วงปีกว่าๆที่ผ่านมา ดาวเสาร์เข้า 2 ปี ข่าวดี 2568 ดาวเสาร์จะย้ายออกจากดวง แต่ราหูเข้าแทนที่ เป็นจังหวะของดวงดาวที่เข้ามาในปีนี้ ที่เด่นๆ มีอิทธิพลคือราหู ซึ่งไม่ได้น่ากลัว ส่งผลดีด้วยซ้ำ ชาวราศีสิงห์เรื่องของการงานมีความสำเร็จรออยู่ ชื่อเสียงความก้าวหน้ามีเข้ามา แต่เส้นทางของความสำเร็จไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ อาจจะต้องทำอะไรซ้ำๆเดิมๆ หรือต้องหลายๆครั้ง ต้องอดทน ต่อสู้ ความสำเร็จจะรออยู่แน่นอน ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์จะมีผู้ใหญ่สนับสนุน ช่วยเหลือ เจออะไรก็มีปัญหาอย่าฝืน ให้ขอความช่วยเหลือ รับรองได้ความช่วยเหลือที่ดีเข้ามาอย่างแน่นอน ในปี 2568 งานที่เกี่ยวกับพระราหู ต่างประเทศ การเดินทาง ทำแล้วเฮง ทำแล้วปัง มีความก้าวหน้า แต่พระราหูก็มีด้านลบเช่นกัน ธุรกิจสีเทาต้องหลีกเลี่ยง ไปทางปกติอย่าไปทางลัด หลีกไกลเลย ดวงชะตาการเงินของชาวราศีสิงห์ โอกาสหาเงินหารายได้ ช่องทางใหม่ๆมีเข้ามามากขึ้น รายได้พิเศษมีเข้ามาให้ลุ้น หรือโชคลาภ เป็นราศีที่ติดอันดับ มีลุ้นเรื่องโชคลาภไม่แพ้ราศีอื่น การลงทุนเสี่ยงๆมีลุ้นเข้ามา หรือจะเป็นเรื่องโชค เรื่องมรดก ที่ดิน เป็นโชคเรื่องอสังหาริมทรัพย์ แต่ก็มีข้อเตือนของชาวราศีสิงห์ ระวังเรื่องคดีฟ้องร้อง ข้อขัดแย้งด้านการเงิน ให้ระมัดระวังเรื่องเหล่านี้ไว้ด้วย แนะนำให้ตรวจสอบการทำธุรกรรมหนี้สินไว้ด้วย เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาเรื่องของคดีความ ความรักของชาวราศีสิงห์เป็นราศีที่มีลุ้น ดวงคู่ครองมีพลังมากในปีนี้ คนโสดเจอคู่เจอคนที่ใช่ เรื่องคู่ครองจะมีความแตกต่างกันหลายเรื่อง เช่น อายุ เชื้อชาติ ศาสนา ต้องอาศัยเรื่องการเรียนรู้ การปรับตัวเข้าหากันให้มากเป็นพิเศษ ชาวราศีสิงห์ที่มีแฟนอยู่แล้วคบมานาน ความสัมพันธ์ค่อนข้างเปราะบาง ต้องดูแลให้มาก อย่าให้เกิดเรื่องมือที่สาม เพราะเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ต้องรีบเคลียร์ให้จบ แนะนำพาแฟนไปเที่ยว เดินทางแก้เคล็ด หรือทำบุญร่วมกันให้มากขึ้น หรือให้ญาติผู้ใหญ่ช่วยเจรจา เรื่องสุขภาพต้องดูแลเอาใจใส่ให้มากเป็นพิเศษ วิธีเสริมดวงของชาวราศีสิงห์ ดวงผูกพันกับพระราหู ให้ทำบุญเกี่ยวกับพระราหู ทำบุญเกี่ยวกับเลข 8 หรือเลข 12 เช่น ถวาย 8 ชิ้นของ 8 อย่าง หรือจะสวดมนต์บทพระราหู จะช่วยเสริมดวงรับผลจากพระราหูในทางที่ดี หรือทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างก็จะดีมากค่ะ ดวงชะตาราศีสิงห์นั้นมีดวงชะตาเดียวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำให้ดวงชะตาของชาวราศีนั้นมีดวงชะตาเป็นโภคทรัพย์ในเรื่องของเงินเงินทองทอง ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์เป็นคนที่มีดวงชะตามีวาสนา มีโอกาสสูงที่จะถูกหวยรวยเบอร์ รับโชคก้อนใหญ่ ชีวิตของชาวราศีสิงห์นั้นมีโอกาสร่ำรวยแต่อายุยังน้อย เพราะคนที่เกิดในราศีสิงห์นั้นมีสติปัญญาฉลาดหลักแหลม เพราะคนที่เกิดในราศีสิงห์นั้นเคยมีชีวิตที่ตกต่ำถึงที่สุด ทำการงานอะไรก็ไม่เกิด ลองเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ เคล็ดลับ 6 ข้อเสริมดวง ข้อ 1 การทำบุญให้ทานทำให้การเงินการงานเจริญรุ่งเรือง การค้าขายคล่องตัว ความจนจะหายไป ข้อ 2 การขอขมาพ่อแม่ทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองราบรื่น ทำมาค้าขายคล่องตัว ความจนก็จะหายไป ข้อ 3 การกตัญญูกตเวทิตา การกตัญญูต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณ จะทำให้ชีวิตไม่มีวันตกต่ำ ข้อ 4 การทำสมาธิก่อนนอน เทวดาลงมาสถิตในตัว ทำให้ดวงชะตามีชีวิตมีโอกาสรับโชคถูกหวย ข้อ 5 การรักษาศีลห้าทำให้เทวดาเชิดชู มีดวงชะตามีโภคทรัพย์ในเรื่องของเงินเงินทองทอง ข้อ 6 การไหว้พระสวดมนต์ภาวนาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะมาหนุนนำชีวิตและทำให้ชะตาชีวิตจะถูกเงินล้านทับตัว โปรดใช้วิจารณญาณในการติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเลขเสริมดวงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ